สื่อการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดทำโดยนางสาว Suwanna Waedemalor ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชั้นบริบาล 1/1 อำนวยการโดยนายธานิน คงนวล ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นางอัญญธร เวชรักษา ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และนางสาวเจนาริซา มะยูโซะ หัวหน้าสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มัสยิดยามาอียาอัลยากานี สังกัดเทศบาลเมืองนราธิวาสค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็มาเจอกับคุณครูนาอีกครั้ง คุณครู Suwanna Waedemalor นั่นเอง วันนี้คุณครูมีเกมการศึกษาให้เด็กๆมาเล่นร่วมกับคุณครู แต่ก่อนที่เราจะมาเล่นนั้น เราก็มาดูการเล่นก่อนว่าเล่นยังไงนะคะ การเล่นเกมชุดนี้ก็เป็นเกมชุดการศึกษา หน่วยก้าวใหม่ได้เรียนรู้นั่นเองค่ะ ชุดกิจกรรมจับคู่ภาพเหมือนอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวเด็กค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเล่นนะคะ เราก็มาดูภาพกันก่อนนะคะ ว่าเป็นภาพอะไรกันบ้าง เด็กๆรู้จักไหมคะว่านี่เป็นภาพอะไร อันนี้ก็เป็นภาพเสื้อนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรต่อ อันนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ มันก็คือถุงเท้านั่นเองนะคะ ถุงเท้า อะไรกันต่อ ก็จะเป็นภาพกระเป๋านั่นเองนะคะ ต่อไปมีภาพอะไรอีกคะ ภาพอะไรคะเด็กๆ ที่นอน ที่นอนไว้สำหรับนอน ที่นอนที่ศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ อันนี้ก็เป็นภาพแก้วน้ำ ซึ่งเด็กๆก็ต้องใช้ จะต้องดื่มน้ำที่ศูนย์ มีอะไรอีกเอ่ย ก็มีขวดน้ำหรือแก้วน้ำ ไว้สำหรับดื่มน้ำตอนพักเที่ยงใช่ไหมคะ ตอนกลางวัน แล้วก็เป็นภาพอะไรอีก เรามาดูกันอีกนะคะ เป็นภาพอะไรคะ เห็นไหมคะเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพดินสอสีนั่นเอง เวลาเราทำกิจกรรมสร้างสรรค์คุณครูก็จะแจกสีให้เด็กๆใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพอะไรคะ เห็นไหมคะลูก อันนี้ก็จะเป็นภาพแปรงสีฟันนั่นเอง ลูกๆต้องแปรงฟันด้วยนะคะ ก่อนนอน ตอนเที่ยงเราก็ต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเป็นภาพอะไรคะ ภาพเสื้อกั๊กนั่นเอง เสื้อกั๊กไว้สำหรับใส่เวลาเราทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ไม่ให้เสื้อข้างในเปื้อนใช่ไหมคะ ต่อไปมันก็เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ผ้าขนหนูนั่นเอง ผ้าขนหนูนั่นเอง ไว้สำหรับทำอะไรคะ ไว้สำหรับเวลาลูกๆจะนอน เราก็ต้องอาบน้ำก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันเป็นภาพอะไรคะ รองเท้านักเรียน มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย แต่วันนี้ครูมาให้เด็กๆดูเป็นภาพของรองเท้านักเรียนหญิงนะคะ โอเค สุดท้ายเป็นอะไรนะคะ ก็เป็นกางเกง วิธีการเล่นนะคะ ไม่ยากเลย คุณครูก็จะให้ลูกๆเล่น โดยการที่คุณครูจะแจกบัตรภาพคนละ1ชิ้น ซึ่งบัตรภาพนี้ คุณครูก็ไว้สำหรับให้เด็กๆเนี่ยมาติดบนปฏิทินที่คุณครูเตรียมเอาไว้ นั่นก็คือเป็นภาพรองกางเกง คุณครูก็จะแจกให้คนละชิ้น กางเกง ต่อไป คุณครูก็จะแจกรองเท้านักเรียน ต่อไป คุณครูก็จะแจกผ้าขนหนู จากนั้นคุณครูก็จะแจกอะไรคะ เป็นเสื้อกั๊กนั่นเองใช่ไหมคะจากที่เราได้ภาพเสร็จแล้ว เราจะมาเล่นยังไงเอ่ย ก็คือว่าคุณครูก็จะให้เด็กสังเกต ในมือของเด็กๆมีภาพอะไรกันบ้าง สมมุติว่าน้องจีน่าได้รูปแปรงสีฟัน น้องจีน่าก็หยิบมา จีน่าก็มาติด หาแปรงสีฟันอยู่ไหนเอ่ย คุณครูก็จะพลิก เด็กๆก็มาติดบนปฏิทินที่คุณครูเตรียมไว้นะคะเก่งมากค่ะน้องจีน่า ต่อไป น้องชารอนได้ภาพอะไรคะ น้องชารอนได้ภาพเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กอยู่ไหนเอ่ย เสื้อกั๊กมาแล้วจ้ะ เสื้อกั๊กอยู่นี่นี่เอง ลูกๆก็ติด ต่อไป น้องฟาเรีย น้องฟาเรียได้ภาพอะไรคะ น้องฟาเรียก็ได้ภาพ น้องฟาเรียได้ภาพ น้องฟาเรียได้ภาพผ้าขนหนูนั่นเอง น้องฟาเรียก็มาติดที่ปฏิทินที่คุณครูเตรียมไว้ แล้วก็มาติดได้เลย เกมชุดนี้เด็กๆสนุกไหมคะ ซึ่งเกมชุดนี้ก็ไม่ยากเลย เพียงแต่ว่าเด็กๆต้องรู้จักการสังเกตว่าภาพในมือของลูกๆมีอะไร ลูกๆก็มาติดบนปฏิทินที่คุณครูได้เตรียมเอาไว้ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เราก็ใช้ในหน่วยของการเรียนรู้ ก้าวใหม่ได้เรียนรู้ แล้วก็เด็กๆก็ได้เล่นร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็เด็กๆก็ได้ลงเล่นปฏิบัติด้วยตนเองด้วยการสัมผัส แล้วก็สังเกตด้วยการจดจ่อ เด็กๆก็จะได้ความสนุกสนานร่วมเล่นกับเพื่อนๆ โดยเกมนี้นะคะ คุณครูก็จัดทำขึ้นเพื่อให้เด็กๆเนี่ยมาเล่นในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ทั้งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ แล้วก็เกมการศึกษาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาก็ขอจบคลิปการนำเสนอสื่อเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอในคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ